สวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีน้องชายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านครับลูกพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านพี่จี๊ดอยู่แถวบ้านไอ้เมาส์อ่ะ
อ๋อแถวบ้านไอ้เมาอยู่ แถว มอเตอร์เวย์
ศรีนครินทร์
ใช่ไหมพี่
ใช่
ทำอะไรอยู่ลูกพี่
ก็นั่งไลฟ์สดคุยกับคนไปเรื่อยเปื่อย
มีคนบอกว่ามีคนไปปั่นลูกพี่เหรอ
มันจะบอกว่าเขาปั่นเราหรือเราปั่นเขาวะมันจะพูดไงดีวะ
มันยังไงอ่ะมันแบบอยากลองของกับอาจารย์เหรอ
คือ มันมีคนแรกก่อนคนแรกพิมพ์มานะคือแบบว่า กูรู้นะมึงทำอะไรไว้
นี่
ดอกแรกก่อนเลย
แล้ว
เฮ้ยผมก็กว่าผมจะมาถึงวันนี้ผมก็ทำมาหลายอย่างนะ
อ่า
แล้วมันก็บอกว่า มึงอะทำสีเทาไอ้เหี้ยพี่ตกใจเลย
เออ
เพราะพี่เคยขายหมูย่างมาไม่มีใครรู้พี่ไม่กล้าบอกคนพี่กลัวคนรังเกียจพี่
อ่า
พี่เคยขายหมูย่างแล้วพี่เคยเอามือไปเอาขี้เถ้าออกมา
อ่าน เออ
เอาขี้เถ้าออกมา
อ่า
แล้วก็เป็นหน้าที่ของพี่ที่เอาขี้เถ้าเนี่ยโรยบนถ่านเพื่อให้ถ่านเบาลง
เออ
แล้วมือพี่เป็นสีเทาที่พี่ตกใจมันรู้ได้ไงวะ
เพื่อนมึงรู้ได้ไงวะ
เออ
เก่งว่ะ
สักแป๊บหนึ่งพิมพ์มาอีกแล้ว ต้องพี่บอกว่าพี่มีวงคอนเสิร์ตเขาบอกว่า เดี๋ยวมึงก็ล่มอีกไม่นาน
นี่มันรู้อีกเหรอ
มันรู้อีกแล้ว อันนี้พี่มองว่ารู้กับโง่แต่อยากพิมพ์
อ่า
มันไม่รู้ว่าพี่อ่ะพี่ล่มมานานแล้วเพราะว่าสมัยเนี้ยเวทีคอนเสิร์ตมันมีหลังคาแล้ว
เออ อ่า
มันล่มมานานแล้ว
เออมันมีร่ม
ใช่
มันรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ไม่นี่ผมว่าพี่ก็เอ้ยไอ้เหี้ยเก่งเว้ย
เออ
มันเก่งสักแป๊บพิมพ์ไปพิมพ์มาออกแนวโปรโมท
โปรโมทอะไร
ทำ ปล่อยผมปล่อยเงินกู้ดอก20%
นะ
คืออยู่ๆไปไปมา จะให้คนไปกู้ตังตัวเอง ไอ้เหี้ยงงเลย แล้วว่า
พี่นะผมนะอยากชวนนะผมอยากชวน คอมเมนต์บุรีนะที่แบบว่า บางคนรอฮาอยู่นะครับปลุกด้วยอยากชวนให้เขามาเล่านะ
มาพูดกับกูที่อะไรอย่างเงี้ย
นะเอาไหมพี่เอาไหมใครแบบมีเรื่องฮาๆเนี่ย
นิกกี้ทำนะ
ขึ้นมาเล่าหน่อยดิพี่
รายการปั่นนั่นแหละชื่อรายการปั่นกันนะไม่ถึงว่า
ขึ้นมาเล่าหน่อยนะเนี่ยใครก็บอกว่าฮากี่โมงเนี่ยขึ้นมาเล่าหน่อย มีใครบ้างขึ้นมาหน่อยปะ ขึ้นมาเล่าหน่อย
มันต้องมีสิวะ
นี่ผมฮากว่านี้เยอะครับนี่ขึ้นมาเล่าหน่อยสิ
นี่ แล้วมันพิมพ์แล้วมันมีพิมพ์กับพี่อย่างนี้เลยนะบอกว่ามึงโดนจับแน่
นะ
พี่ถามว่ากูจะโดนจับเรื่องอะไร
เออ
มันพิมพ์คำว่า เวฟ
เวฟ
เออพี่บอกเฮ้ยนี่กูมีเวฟกูผิดเหรอเนี่ย
เออแล้วพี่มีเวฟหรือพี่มีฟีโน่
พี่มีเวฟ
มันรู้เหรอ
ใช่พี่ก็เลยบอกเฮ้ย คนในนี้มีเวฟทุกคนเลยไอ้เหี้ยตำรวจจับไหวหรือเปล่า
เออ
ถ้าคนสักพักก็มีคนพิมพ์มาบอกผมมีเว็บ100ครับผมมี150ไอ้เหี้ยเว็บเต็มเลย
อ่า
แม่งตกใจออกไปเลยเว็บเมื่อกี้ นี่กลับมาเยอะนี่นี่กลับมาเยอะนี่ พี่เนี่ยวันพี่ไลฟ์สดพี่ต้องเจอคนอย่างเงี้ย พี่อยากรู้ว่าอย่างสายนิกกี้เนี่ยมันเป็นสายพระเอกเนี่ยเจอคนอย่างนี้ไหม
มีพี่ มันแบบมันมีพวกว่ามึงเป็นมึงเจ๋งมากเหรออะไรเงี้ยผมก็บอกว่า กูก็ผ่านมาเยอะ
ก็เงียบ
ผ่านมาเยอะหลายที่ผมผ่านมาผ่านรัชดาแล้วก็
นี่ นี่
อนุสาวรีย์
นี่มึงเจอเข้าไปแล้ว
แล้วก็สยาม
นี่
ราชเทวีโอ้โหหลายที่อ่ะผมผ่านมาเยอะ
บอกมาในสัตว์นี่ขนาดกูขับรถเองถ้ากูนั่งรถไฟฟ้านะกูผ่านหนักกว่านี้อีก <laughs> เฮ้ยนิกกี้เนี่ยทำรายการแบบช่องแอปแดงนะแบบให้คนมาด่าเราจะน่าที่หนูเคยบอกพี่อะ
ดีไหมผมกับพี่นายอยากคิดอยู่ว่าแบบไอ้พวกชอบด่านะผมมันจะทำแบบ ที่นั่งเหมือน BNK อ่ะ
เออ เหมือนเข้ามาจับมือ BNK แต่เราเปลี่ยน
BNK อ่ะ BNK เลยแล้วถ้า มึงเกลียดกูหรือเกลียดพี่นายมึงต่อคิวเลย
เออ
แต่ด่านะ ให้ด่าคนละคำมึงด่ามากูด่ากลับ
เออ เออแค่นี้จบ
มึงด่ามากูด่ากลับแต่ห้ามมีอารมณ์นะ
เออ
ห้ามลงมือนะมึงด่าก่อนมึงด่าก่อน
เออ กูให้มึงด่าก่อนเลย
แล้วกูด่ากลับ
เออ
ถ้ามึงอยากด่าอีกมึงไปต่อคิวมา
ไปต่อท้ายเลย
ไปต่อท้ายใหม่ อยากทำเลย มาแล้วมาแล้ว A18 จูน24ผมขอคนแรกอ่ะพี่ด่ามาก่อนเลยคำหนึ่ง
เออเอาเลยแล้วก็เอาก่อน
อ่ะพี่ด่ามา
เออเออเอาก่อนเลย
พี่ด่ามา A เนี่ย A เนี่ย A อ่ะพี่ด่ามาก่อนไม่โกรธอ่ะด่ามาก่อน
แต่ว่าเราต้องแลกกันแค่นั้นเอง
แลกกันนะ ทีละคำนะ ไหนอยู่ไหน มายัง A18
อย่าช้า A18 อย่าช้า
รออยู่ A18 พิมพ์ยัง คำหนึ่งก่อนเดี๋ยวพี่นายด่ากลับแป๊บหนึ่งพิมพ์มา พิมพ์มายัง
เร็ว
โอ้ยพิมพ์ช้าอีก <laughs> ตายอย่างนี้ตายไปต่อคิวใหม่
ๆไปต่อท้ายเลย
ไป ไปต่อท้ายไป
ไปต่อท้ายเลย
ไปต่อท้ายไปอย่างนี้
อย่าช้าอย่ายืดเยื้อดิ
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
เขาดาวเที่ยวไหนเนี่ย
ครับพี่
เขาดาวไปเที่ยวไหนหนู
เขาดาวเดี๋ยวผมไปเกาหลีพรุ่งนี้ครับพี่นายแล้วก็เดี๋ยวผมกลับมา30ครับ
อ๋อ
พี่ครับ
แล้วสามเอ็ดหนูไปไหนอะ เที่ยวไหน
31ตอนแรกตั้งใจจะอยู่กับแม่ครับพี่
อืม
นายครับ
พี่ไปพี่อยู่ตรงนี้อยู่ในกรุงเทพนี่แหละสมุทรปราการใกล้ๆหนุกหนานอยู่แถวนี้ไม่มี
คล้ายๆกัน เนี่ยอยากทำรายการอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
เออ
แต่ถ้าจะด่าได้คำด่ากลับแล้วไปต่อคิวมาใหม่
ด่าเราปุ๊บเราสวนกลับปุ๊บคุณไปต่อคิวมา
สวนกลับปุ๊บไม่โกรธนะครับไม่มีลงไม้ลงมือนะครับ
ใช่
ให้คุณได้สบายใจ
หายกัน
หายจากกัน
คุณด่าเราเราด่าคุณก็คือจบแต่คุณอยากด่าอีกไปต่อแถวมา
ถ้าคุณด่าอีกได้คุณก็ไปต่อแถวมาครับไปรอก่อน
เออ ไปรอก่อน
นี่มาด่าแล้วไอ้หมัดหมาฮ่าฮ่าไม่เป็นไรครับ I love TikTok ไปต่อคิวมา ไปต่อคิวมาพี่ไปต่อคิวไปต่อคิว
จบเลยถ้าเจออย่างนี้จบเลยนะ
จบเลย
จบเลย
ไม่ได้ไม่กล้าด่าแรงเฮียเราบินอีก
เคยบินไปแล้วเหรอ
บินแล้ว7 วันโอ้โห
แต่พี่ด่าพี่ไม่โดนว่ะ
ผมไม่ได้ด่าด้วยพี่ผมไปคุยกับยาม ผมไปคุยกับยามปุ๊บเลื่อนกล้องไปหายามอ่ะ บอกยามผมหล่อไหมพี่ผมหล่อไหมพี่ TikTok แม่งบินเลย7 วัน
แสดงว่า TikTok ไม่อยากให้หนูหล่อไปกว่านี้อยากให้หนูแค่นี้พอ
โอ้โห บอกว่าผมแบบ โชว์อวัยวะเพศ
ผมหล่อไหมเลยนะ
แต่ยามหน้าเขาคล้ายหัวนมไหมพี่
เหี้ย มึงถ่ายรูปให้กูดูเดี๋ยวกูอยากเห็น กูไม่เคยเห็นคนหน้ามือหัวนมมานานมากแล้วส่งให้กูดูเลย เหี้ย ยากเป็นไงวะ หน้ามือหัวนม เนี่ยกลมกลมกลมเนี่ยเหรอหรือโซนหน้ายาว หรือคนหน้าอู หรือว่าคนแก้มป้านใหญ่ยังไงวะ เป็นยังไงวะยี่คนหน้าเหมือนหัวนมเนี่ย เอาซะกูอยากเห็นเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยคนหน้าหัวนมเหมือนไงวะ
แล้วพี่นายจะนอนกี่โมงครับพี่
วันดึกแล้วพี่วันนี้ก็ต้องมีตีสองตีสองตีหนึ่งตีสองอ่ะมีแน่ๆ
เพลินๆไหมพี่เนาะ
เพลินๆเดี๋ยวนั่งไลฟ์แป๊บพี่ก็จะลงเดี๋ยวพี่ลงพี่ก็ไปนอนดูหนังสักเรื่องสองเรื่องพี่ก็ขึ้นนอน วันนี้ต้องเข้าบริษัทพี่จี๊ดตอนเช้าไง
เห็นว่าเพิ่งเจอผีมาป่ะมีเรื่องผีมาป่ะใช่ป่ะ
เจอมาดิ ที่อันนี้ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย พี่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะ
ขอปิดเพลงก่อนพี่แป๊บ ยังไงนะวันนั้นพี่
เฮียมันก็พี่ขับรถไปนู่นไง ไปต่างจังหวัด ไปบ้านเก่าพ่อพี่อ่ะ
ครับ
ก็ขับไปปื๊บแบบไปถึงปุ๊บมันก็ มันบ้านนอกอะเนาะมันแบบมันบ้านนอกอะ
อืม
เราไปถึงปุ๊บแบบจอดรถเสร็จถึงครับไปไหว้ยงไหว้ญาติเสร็จปุ๊บพ่อบอกนอนนี่แล้วกัน นอนนี่แล้วกัน เนี่ย โหเฮียไม่อยู่กลางทุ่งกลางนา
อ่า
ยกสูงแล้วคือ บรรยากาศมันคือแบบ เคยเห็นไหมแบบว่าบ้านคนที่แบบมันไม่ได้มีกำแพงรอบทิศเหมือนทุกวันเนี้ย
ครับ
มันจะมีแบบมีข้างๆจะติดโล่งซะมากกว่า
โล่งๆอ่า
พี่ก็แบบก็นอนแล้วไม่ช่วงหน้าร้อนไงแล้วบ้านเขาเป็นสังกะสี
โอ้ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนดิก็นอนปุ๊บ ก็กางมุ้งอะไรเสร็จปุ๊บ เนี่ยนอน เสียงเหมือนคนแบบ กึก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 ที่พื้นอ่ะเป็น
อืม
บ้านไม้ไง
อืม
กึกกึกกึก เหี้ยอะไรวะ กึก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 โอ้ย
อืม
เหี้ย นี่เลย รู้เลยว่า
เฮ้ย
จิตแบบไม่ต้องจินตนาการภาพที่เห็นคือรู้เลยว่าเป็นคนแก่ ผมขาวนี่
อืม
อย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยตรงเสาเลยกูแบบเฮ้ยเหี้ยตาผ่าตัว
พี่ ทำไงอ่ะ
กูหลับตาติดก็รีวิวอีกไอ้เขายังเหมือนเดิมก็แบบอยู่ตรงเสาอะแล้วก็แบบ เป็นแบบแต่เห็นแต่หัว
ยืนก้มหัวอยู่นะ
หรือแบบขาวลงมาอย่างเงี้ยโอ้ยเหี้ย
อืม
ไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วเว้ยแบบพอลืมตามาทีไม่ยังอยู่
อืม
กูไม่เปิดไฟโอ้โหเหี้ย
ผี
ไม้ถูพื้นเนี่ยสีขาวที่มัน อะไรเนี่ยเร็วๆกูรอฮาเฮ้ยมึงอย่าใจร้อนดิว่ากูเป็นคนเล่าไอ้เหี้ยมุกก็มุกกูจะมาบังคับให้กูรีบเล่ารีบอะไร ไอ้เหี้ยจะมาเอาเสียงฮาจากกูยังจะมาบังคับกูอีกให้กูรีบเล่ารีบอะไร ไอ้เหี้ยกูจะเล่าอีกเรื่องกูไม่เล่าแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ชอบไอ้คนเมื่อกี้มาเร่งกูไม่พี่ไม่เล่านะนิกกี้พี่ไม่ชอบคนเร่งสิ
ไอ้เชี่ยแบบว่ามันเล่าเรื่องตลกในไลฟ์สดเนี่ยมันยากนะพี่เพราะในคอมเมนต์มีอะหุ่นไล่กา รอฮาอยู่ มีแต่ตัวปูไม่มีตัวตบ คือมีแต่เซียนอะ
มีแต่คนเก่งตลกอ่ะ
มีแต่เซียนอะ
มีแต่เซียนแบบรู้มุกตลกรู้ตรงนั้นรู้หมดอ่ะ
อืม
เก่งทุกอย่างอ่ะ มึงไปอยู่หลืบไหนของประเทศไทยวะมึงถึงไม่มาเป็นตลกวะกูอยากรู้จริง ไอ้เหี้ยกูว่าพวกมึงเนี่ยมึงน่าจะมาก่อนหม่ำเท่งโหน่งมึงน่าจะมาก่อนหนูคลองเตยนะถ้ามึงมาเป็นตลกอ่ะ
ได้ครับลูกพี่แวะมาทักทายครับ
เจอกันน้องชาย
จ้า คิดถึงนะครับพี่นาย
พี่นูเย็น เจอกันน้องรัก
ครับสวัสดีครับ ครับ
อ้าวทำไมนิกกี้มันค้างไปอ่ะ
มาแล้วโอเคครับพี่นาย
โอเคครับโอเคน้องรัก
เชิญครับลูกพี่
ครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่นายมีคนคอมเมนต์บอกเห็นหน้าพี่แล้วอยากกินซุปหน่อไม้ว่ะ
นี่ไอสัตว์ฟันกูไม่ใช่หน่อไม้ หน่อไม้ที่อะไรจะมาเฉือนบางเล็กขนาดนี้ล่ะ นิกกี้กูฝากตบมันทีดิเดี๋ยวมึงลงแล้วฝากตบมันทีดิ
ไอ้เหี้ยผมพูดเองผมแกล้งพี่ ไม่มีใครเม้นพี่ผมแกล้งพี่
ไม่เป็นไรเราหยอกกันได้เราพวกกันไม่เป็นไร
ไอ้นายหัวมึง อะไรวะจอดเรือได้ปะวะ
ไอ้เฮียนี่หัวคนไม่ใช่ท่าเรือจะมาจอดยังไงล่ะ เออ เอาไอ้เฮียต้องตั้งสติดีๆต้องหาคำตอบด้วย
เฮ้ยไอ้นายนั่นคิ้วหรือปิงอะ
ปิงเฮียจะมาอยู่มีขนขนาดนี้มึงเคยเห็นปิงมีขนที่ไหนเนี่ย คิ้วสิ
อยากเปิดโรงงานกะทิว่ะยืมฟันมึงมาขูดมะพร้าวได้ปะ
ไอ้เฮียนี่ฟันคนไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าว แล้วมึงยังให้กูเนาะถ้ามึงจะขูดจริงกูจะทำไง มึงครอบบนตัวกูแล้วกูก็ทำเงี้ยขูดเงี้ย
แมนยูเมื่อคืนกับฟันมึงอันไหนยับกว่าวะนาย
โอ้โหไอ้ดอกนี้จุกเลย ไอ้สัตว์แมนยูกับฟันกูไหนยับกว่ากัน ไอ้เหี้ยต้องใช้คำว่าแมนยูเละเทะกว่าฟันกูเยอะไม่เป็นระเบียบเลย ใช้คำว่าเละเทะเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยใช้คำว่ายับไม่ได้ใช้คำว่าเละเทะเลยไม่เป็นระเบียบแบบคือเละเทะเลยอ่ะ
ได้ครับลูกพี่
เจอกันน้องรัก
สวัสดีครับ
คิดถึงเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ ออกไม่เป็นใช่ไหมพี่
เออกูกดอยู่
ผมก็ออกไม่เป็น
นี่เดี๋ยวพี่กดฮะ